ผลงานวันนี้ก็ โหเต็มถุงอยู่นะ เหยื่อที่เราจะใช้วันนี้ก็จะเป็นกบยางดำน้ำนะครับผมนะกะจะมาเล่นกบยางดำน้ำนะ เอาตัวไหนเล่นดีก่อนอืมขวาลายซ้ายดีขวาลายซ้ายดีเอาลองยัดยางก่อนแล้วกันนะน่าจะ work นะสี กัดนะ กัดนะอยู่อยู่ ยังแสบอุ้ย อยู่ <laughs> เฮ้ยปลาอะไรอ่ะ กัดนะ อยู่อยู่อยู่ อยู่มาแล้วมาแล้ว กัดนะ กัดนะอยู่อยู่อยู่ อุ้ย กัดโหดมากเลย อยู่อยู่หลุดนะ ไหนสี อยู่อยู่ดูดเลยดูดเลย อยู่อยู่อยู่ ว่าแล้วอะไรขยับ อยู่อยู่อยู่ อุ้ยกัดดีมากเลยเต็มคอนะอุ้ยอ้วนด้วย <laughs>